อย่ากังวลอะไรทั้งสิ้นนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือดวงตา
เธออีกแล้วที่มารักมากวนหัวใจ จะไปไหนจะใครมากมายทำไมมันมองหาแต่เธอ ไม่ว่าอยู่
ส่งแวว
อยู่ที่ไหน
ส่งแววตาเยอะๆลูก
ใจดวงนี้ยังคงละเมอ
สดใสสดใส
หลับตาฝันก็ยังพบเธอ
happy สดใส
ก็มีแต่เธอ เอาเอาฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยหยุด แปลกจริงๆคิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง เรื่องอื่น ไม่เคยสนไม่อยากรู้เรื่องคนทั่วไป อยากจะรู้เรื่องเธอนั้นไง จะทำยังไง โอ้โอ้ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยหยุด อู้รักจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้
วิธีก้าวแรก
วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง อ้าวอ้าวอ้าว
มีภาพคนที่คิดถึงอยู่ในหัวยัง
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวเขาฉายนะ
อ้าว
เดี๋ยวถ้าไม่มีเขาฉาย
อ้าวขอมือหน่อยแล้วอ้าว อ้าว
เอาไป
อ้าว ไม่หมดอีกคนอ้าว ดีมากเยี่ยม อ้าว พร้อมกัน ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยหยุด และจริงๆคิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง อ้าวมามา
เบิกตาไว้ตาไว้
ฉันเป็น อ้าวเยี่ยม แปลกจริงๆคิดถึงเธออีกแล้ว แปลกจริงคิดถึงเธอจัง อ้าว ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยหยุดอู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง อู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง วู้ ก็จะจบ <laughs> ยังไงไม่รู้
โอเค ไม่มีอะไรน่าห่วง อยากให้เห็นหน้าคนที่เราคิดถึงในมโนภาพชัดเจนหน่อย แล้วสายตาให้มันแบบ ให้มัน เปล่งประกายส่งประกายแห่งความสุข เวลาที่คิดถึงแล้วมันก็มีความสุข แล้วมันก็คิดว่าป่านนี้เขาจะทำอะไรอยู่นะ มัน ไม่รู้
ต้องมี วี ที อาร์
เออ นึกไม่ออกเดี๋ยวเขาฉายนะเขาฉายมาทีเจ๊งเลยนะ อาจจะแบบอุ้ยว้ายอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เออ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 มันมันอาจจะมีแบบการมองบนมองอะไรได้แบบอู้อะไรอย่างเงี้ยแบบ คือ เล่นเล่น เล่นเล่นจริตได้มากกว่านี้นิดนึง แล้วก็ หนูมูฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือสายตาเท่านั้นเอง
ค่ะ
สายตาแห่งความมีความสุข สายตาเวลาร้องอู้มันควรจะแบบ spark เป็นประกายแบบ เออเป็นเป็นการอู้ที่มี